สวัสดีครับนักเรียนครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ สัปดาห์ที่หกแล้วของภาคเรียนที่สองนะครับ ที่เราได้กลับมาเจอกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในส่วนของกิจกรรมวิทยาศาสตร์นะครับ สัปดาห์นี้ นะครับครูจะรับผิดชอบเฉพาะกิจกรรมวิทยาศาสตร์นะครับ ในส่วนของกิจกรรมเทคโนโลยีนะครับ เดี๋ยวจะ คุณครูพิรดาจะมอบหมายงานให้กับนักเรียนนะครับ เพราะฉะนั้น ในส่วนของกิจกรรมวิทยาศาสตร์สัปดาห์นี้นะครับ เราเรียนเรื่อง อาการเปลี่ยนแปลงของวัตถุและวัสดุนะครับ เราได้ยินเราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของ ว่าวัตถุเนี่ยจะประกอบด้วยชิ้นส่วนเล็กๆ ชิ้นส่วนย่อยๆนะครับ ประกอบขึ้นมาเป็นวัตถุชิ้นใหญ่นะครับ อย่างเช่น เราได้ทดลองจิ๊กซอว์นะครับ ที่คุณครูให้ทำนะครับ ที่คุณครูให้พวกเราทำก็คือตัวจิ๊กซอว์นะครับ เราจะเห็นว่าจิ๊กซอว์เนี่ย มีชิ้นส่วนเล็กๆ สามเหลี่ยมบ้างสี่เหลี่ยมบ้างนะครับ สี่เหลี่ยมด้านเท่าบ้าง สี่เหลี่ยมจัตุรัสบ้าง สี่เหลี่ยมผืนผ้าบ้าง สามเหลี่ยมก็มีสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ สามเหลี่ยมด้านขนาน อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เราก็เอา ชิ้นส่วนสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเล็กๆเหล่านี้นะครับ เดิมถ้ามันอยู่ในกรอบมันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ชิ้นใหญ่นะครับ เราก็แยกชิ้นส่วนย่อยๆออกมาแล้วประกอบเป็นรูปร่างต่างๆนะครับ ที่เห็นมาก็ มีชิ้นส่วนของ ของนกนะครับ ชิ้นส่วนของ มีนก มีอะไรนะ มี มีม้า หรือแพะ นะครับ รู้สึกว่าหลายอย่างอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวก็ลองดูก็ได้ครับ คุณครูก็ได้ดูอยู่บ้างนะครับ ของ ของนักเรียน รู้สึกว่าอันนี้คุณครูจะไม่ได้ เป็นแอดมิน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องเปลี่ยน เปลี่ยน user ก่อนนะครับ ในฐานะเจ้าของเพจ เราก็จะสามารถเข้าไปดูผลงาน ของนักเรียนได้นะครับ แต่เดี๋ยวลองดูก่อนว่าสามารถเข้าได้ไหมนะครับ อ่า แสดงว่าอันนี้โดนล็อกเอาท์นะครับ จำรหัสผ่านไม่ค่อยได้อยู่ ก็เดี๋ยวก็ศูนย์นะครับ password ผิด สาว่า อยู่ นะ อ่ะ โอ้ไม่ผิด อ๋อผิดจริงด้วย นะครับ ครูพาสมุดโน้ตไปไว้ไหนซะแล้ว ก็เป็นว่าเดี๋ยวมาดูมาดูของที่มันล็อกอินอยู่แล้วกันนะครับ อ่าอันนี้เก็บไว้ก่อน อ๋อไม่ได้ต้องทิ้ง นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันนะครับไปดู กล่องข้อความนิดหนึ่งนะครับ ดูว่า เราทำเป็นชิ้นส่วนอะไรบ้างนะครับถ่ายรูปมาให้คุณครูดูเยอะแยะเลยนะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะเห็นว่าชิ้นส่วนย่อยๆเหล่านี้นะครับสามารถประกอบเป็นชิ้นส่วนใหญ่ได้นะครับ แยกออกแล้วก็ประกอบเป็นชิ้นส่วนใหม่ก็เหมือนกับที่ให้ทำของเล่นนะครับ ของเล่น จากชิ้นส่วนย่อยๆของวัตถุ นะครับ <coughs> คุณครูให้พวกเราเลือกของเล่นนะครับ จาก ที่ชำรุดของเล่นที่เราไม่ค่อยได้เล่นแล้วเรามานำมาสร้างสรรค์เป็นของเล่นชิ้นใหม่นะครับซึ่งเหล่านี้เป็น อยู่ที่ความสร้างสรรค์ของนักเรียนนะครับว่านักเรียนจะสร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้ออกมาในรูปแบบหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของวัตถุเมื่อถูกทำให้ร้อนขึ้นหรือเย็นลงนะครับจะเห็นว่าวัตถุเมื่อร้อนขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะ โดยปกติของวัตถุทุกชนิดนะครับมันก็จะหลอมเหลวนะครับแต่ การหลอมเหลวเนี่ยต้องใช้ความร้อนที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับ ชนิดของ วัตถุ หรือวัสดุนั้นๆนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับบางชนิดก็ ใช้ความร้อน ต่ำ นะครับอุณหภูมิต่ำบางชนิดก็อุณหภูมิสูงที่จริง เราสามารถวัดอุณหภูมิได้นะครับในขณะที่ตอนที่เราทำให้วัตถุร้อนขึ้นนะครับจะสังเกตว่าอุณหภูมิซึ่งเป็นตัววัด ปริมาณความร้อนเนี่ย ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้น ก็ต้องมีปริมาณความร้อนที่ค่อนข้างสูงอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าเมื่อทำให้ วัตถุที่มีอุณหภูมิสูงๆเนี่ยจากที่มันเป็น ของเหลวอยู่เนี่ยมันหลอมเหลวมันหลอมละลายนะครับ เมื่อทำให้เย็นลงมันก็จะกลับมาแข็งตัวนะครับตัวอย่างง่ายๆก็คือเทียนไขนะครับสังเกตว่าเราเวลาเราจุดเทียนไขเนี่ยนะครับ เราจุดเทียนไข ไว้เนี่ยเทียนไขก็จะ ค่อยๆหลอมละลายลงไปนะครับเมื่อเทียนไขหลอมละลายเสร็จ แล้ววางทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับเทียนไขก็จะกลับมา แข็งตัวนะครับเมื่อไม่ได้รับความร้อนเทียนไขก็จะแข็งตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือ ลักษณะนะครับการเปลี่ยนแปลงของวัตถุนะครับ เมื่อถูกทำให้ร้อนขึ้นหรือเย็นลงนะครับ หลากหลายชิ้นงานที่ส่งเข้ามานะครับถือว่าโอเคเลยนะครับมีหลายชิ้นงานเดี๋ยวจะให้ดู ต้องขออภัยนะครับ เอาของบางคนแล้วกันนะครับของบางคน ที่ ที่ทำชิ้นงานออกมาให้ดูนะครับ เราจะเห็นว่าเราสามารถ แยกวัตถุออกเป็นชิ้นส่วนย่อยๆเอ่อมันขยายไม่ได้ซะด้วยสินะครับอันนี้ นี่เป็นชิ้นส่วนนะครับ แยกออกประกอบใหม่นะครับเราก็จะเห็นว่า จากสี่เหลี่ยม ตัวใหญ่เมื่อกี้นะครับเราสามารถแยกออกมาเป็น เป็นรูปม้าหรือสุนัข ม้านะครับแล้วก็รูปนกนะครับ นี่ก็คือการ <coughs> แยกชิ้นส่วนออกประกอบใหม่นะครับ อันนี้น่าจะเป็น อูฐ หรือเปล่า นะครับเห็นแวบๆนะครับ อ่าอันนี้ก็คือในส่วนของวัสดุนะครับ เอามาให้ดูหลายๆคนหน่อยนะครับ หลายๆคนนิดนึง นะครับ ต้องใช้เวลาสักนิดนึงเนื่องจากว่า อินเทอร์เน็ตต้องใช้เวลาโหลดนะครับต้องใช้เวลาโหลดเราก็ ดูไป เรื่อยๆนะครับ ยังไม่เห็นของคนนี้ยังไม่เห็น ไปดูของใครอีกนะอ่ะคนนี้ละกันนะครับปสาม ทับหนึ่ง นะครับ ขออภัยไม่ได้แชร์ทุกคนนะไม่ได้แชร์ให้ดูทุกคนนะครับแต่ว่าคุณครูก็เข้ามาดูทุกคนแล้วก็เข้ามาตรวจชิ้นงานอ๋อของทิตินันยังไม่ ยังไม่อ๋อลงมาแล้วครับอันนี้นะครับก็จะเห็นว่า จากสี่เหลี่ยมนะครับสามารถแยก ออกแล้วก็ประกอบเป็น วัตถุชิ้นใหม่ได้หลากหลายแบบนะครับ แล้วสุดท้ายก็คือการนำของเล่นของใช้ที่เหลือมาประดิษฐ์มาสร้างสรรค์ของเล่นใหม่หลายๆชิ้นงานมีความน่าสนใจนะครับ อันนี้ ไม่แน่ใจว่า ขออภัยนะครับ ไปดูคนต่อไปดีกว่านะครับ เอาคนที่อยู่ข้างบนสุดนั่นแหละนะครับ นี่เอากระป๋องแป้งนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชัยพยายามลอยปสามทับสองเลขที่สองครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ ของเล่นชิ้นใหม่ จากของเล่นชิ้นเดิมครับ
อ่า อันนี้ก็
อุปกรณ์ที่หนึ่งครับ เราจะต้องเอากระป๋องแป้งครับ มา
ให้ดูพอประมาณนะครับ ก็จะเป็นการสร้างของเล่นชิ้นใหม่จากของเหลือใช้เราแยกชิ้นส่วนมาเอาฝาขวดมานะสังเกตว่าเอาฝาขวดมา เอาน่าจะเป็นไม้ไม้เสียบลูกชิ้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็เอากระป๋องแป้งนะครับ ก็มาตัดต่อเติมเข้าไป แล้วก็เป็นของเล่นชิ้นใหม่นะครับคุณครูจะดูสองส่วนนะครับ อันที่หนึ่งก็คือดูแบบตัวนี้นะครับ ที่ออกแบบไว้ แล้วก็มาดูชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานที่สำเร็จแล้วนะครับ ชิ้นงานที่สำเร็จแล้ว ไหนชิ้นงานที่สำเร็จแล้ว ไม่ไม่โชว์ซะแล้ว โชว์เป็นวิดีโอซะแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของชิ้นงานนะครับ ที่ให้ทำเป็นการฝึกความคิดสร้างสรรค์ของพวกเราที่รู้จักบางคนมีรถมาซื้อรถมาเนี่ย ตัวตัวเครื่องตัวถังพัง ก็เอาถอดล้อมาไปประดิษฐ์ไปใส่กับอันอื่นนะครับ หรือทำขึ้นเองทำแบบขึ้นเองก็ได้นะครับ นี่ก็คือชิ้นงานที่ให้ทำในหน่วยนี้ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาเช่นเคยครับทำเล่นเองแล้วก็ถ่ายรูปส่งมานะครับอ่ะกินเวลาพอสมควรสำหรับสัปดาห์นี้ครับ ให้ทำแบบทดสอบนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ เราทำยังไง Live Worksheet เหมือนเดิมครับ คลิกเลือกนะครับ เลือกคำตอบที่สุดถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวนะครับ แล้วก็ติ๊กลงไปทำจนครบทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะครับ ใส่ชื่อชั้นเลขที่แล้วก็กด finish เหมือนเดิมครับ สมมติว่าทำเสร็จแล้วใส่ชื่อเสร็จแล้วกด finish มันก็จะขึ้นมาให้ใส่ชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ชื่ออะไรชั้นปสปสามทับอะไรนะครับ แล้วก็กดปุ่ม send นะครับนี่ก็คือภาระงานสัปดาห์นี้นะครับ เป็นการสรุป <coughs> ความรู้รวบยอดของพวกเราหลังจากที่ได้เรียนรู้และทำกิจกรรมเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของวัตถุและวัสดุมาแล้วนะครับ เราก็จะมาดูว่าเราจะทำคะแนนได้สักเท่าไหร่นะครับ เต็ม ยี่สิบ อาจจะไม่โชว์คะแนนก็ไม่เป็นไรครับ ถ้ามันส่งขึ้นว่า your answer sent to your teacher good luck แสดงว่าคะแนนถูกส่งมาหาคุณครูแล้วนะครับ ไม่ต้องถ่ายรูปหน้าจอมาให้คุณครูดูนะครับ อ่ะโอเค นี่ก็คืองานสัปดาห์นี้นะครับ ที่ที่พวกเราต้องทำ นะครับ ก็ เป็นแบบทดสอบนะครับ ยี่สิบ ข้อ ติ๊กถูก ติ๊ก ติ๊กเลือกข้อเดียวนะครับ แล้วก็กดใส่ชื่อด้วยนะครับ อย่าลืมใส่ชื่อชั้นเลขที่แล้วก็กด finish นะครับ เพราะบางคนชื่อตอนตอนส่งไม่ชัดเจน ครูก็ต้องเข้ามาดูข้างใน ถ้าข้างในไม่ชัดเจนอีก ครูก็ไม่รู้ให้ใคร เพราะว่า ครูไม่ได้ดูไม่ได้ถามว่าใครเป็นคนทำนะครับ มันแจ้งได้แต่มันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้บ่ายโมงก็เจอกันนะครับในคาบ คลินิกการบ้านนะครับ มาเจอกัน มาพูดคุยกันเรื่องปัญหาของการทำกิจกรรมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องข้อสอบด้วยนะครับ แล้วก็ เตรียมเรียนเรื่องถัดไปในสัปดาห์หน้านะครับ โอเคสำหรับสัปดาห์นี้ก็ฝากพวกเราไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีสัปดาห์หน้านะครับ ขอให้พวกเราโชคดีมีความสุขทุกคน สวัสดีครับ
Monster Kill.